นี่ก็ได้เล่นอยู่ดอก
<laughs> แม่นบ่ค่ะ
ฝนมันจะตกเลย
อืม เรา ไม่ได้ถ่าย
บ่ทันแล้ว โอ้
แม่กูบ่ได้ใส่
ลืมเอาสายชาร์จ
มึงเบิ่งเอื่อยมึงอ่อนไป
เออมีขนมดอก
พี่บอลมันดูแลชีวิตเขาอยู่
สวย
มุมดีอยู่นะมุมดี
หนึ่งสอง
ใครพอที่ใครเข้ามา
ทุกคน
บ่ฮอดไสดอกมื้อนี้
หนึ่งสอง
ขนาดตั้งขึ้นได้นี่
ไปไป
โอ
เอามาทำไม้หมู
อ๋อรบกวนส่ง เค พี ไอ ให้หน่อยครับ รูปรูปอยู่กับพี่หนูนาด้วย
อย่างนี้อย่างนี้ ยูทูบเบอร์
ยูทูบ
ยูทูบ
ยูทูบเบอร์
ยูทูบเบอร์
โอ้ยต้องยายใครกับเมื่อยล่ะ
แม่น
ให้เพิ่นนำทางเด้อต้องเสือเพิ่น
ปลายทางเรา
ผู้ใดแต่งตัวขึ้นเลยนะเนาะ
อยู่โน่นยอดหญ้า
เอ้ยไอเรื่องเจนทีเซียน
นั่นนั่นนั่น
เมื่อก่อนข่อยรับบท
เดี๋ยวเดี๋ยวยูทูบเบอร์มันมีสองทาง
อ่ะทางนี้ค่ะทางนี้ทางนี้นะคะใช่ค่ะ
แม่บอ
เอาไม่ใช่ทางนี้เหรอ
เดี๋ยวเพิ่นเพิ่นเบิ่งมาแล้วทางขึ้นทางลง
ค่ะ ทางนี้ค่ะ
บอ
ทางนี้เรา
ทางนี้
เป็นหรือยางลงมาเด้อ
ที่ปักมือไปแล้วเนาะ
ก็เป็นแต่ยุ่งกัดข่อยนี่แหละ